ตัวเดียว
มีหลายตัวอยู่
เออนี่นี่นี่มันนี่ตัวนึง โอ้ยมันหิวมันอ้าปากแล้วว่ะ รอกินว่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือไข่ต้มยำ นี่ อากาศเย็นดี บรรยากาศรอบๆครับ ตืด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  กลางน้ำเลยครับ นี่ มีสะพานเดินไปแต่ละศาลา บ้านลองตอง นั่งห้อยขาสบายเลยครับ ห้อยขาอะไรดูปลาไม่มีสักตัว ไปไหนหมดเอ่ยคือเอามาต้มยำหมดแล้ววะ น้ำพุ นั่นเลยน้ำพุ มาแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ไข่เยิ้ม ตำถั่ว ปลาร้าโคราช อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเลย
เตี๋ยว เตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตก ไม่ใช่เรือเตี๋ยวถ้วย
เรือถ้วยใหญ่